สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปวิน หายไปตั้งครึ่งวันนะวันนี้สมัครเน็ตมาเพื่อที่ว่าจะมา ส่งข่าวเพื่อนๆเรื่องน้ำท่วมค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แม่น้ำเปลี่ยนเส้นทาง
ทีแรกมันมานี่
เออตอนแรกมันก็มาตรงนี้แหละมันมากัดตรงนี้ก่อน มาเข้าป่าฝรั่งก่อนเนาะตอนแรกเนาะ แต่นี้มันประกัดตรงนั้นขาดมันก็เลยไปตรงนั้นเลย มันเป็นทางมันเป็นน้ำหักศอกด้วยเนาะตรงนี้เนาะ ที่จริงมันจะต้องกลับออกไปนู่น
มันมันไหลไปนู่นหน่อยเดียวเอง
เออมันไหลออกไปนู่นหน่อยเดียว
ไปเลย
ไม่ไป ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ มันเป็นแม่น้ำหักศอกตรงนั้นมันจะต้องเลี้ยวกลับไปนู่นทีนี้มันหักศอกมันมาชน มันก็เลยไม่ไปมันก็เลยทะลุออกมาเลย ทะลุออกมา มันจะเป็นถนนค่ะตรงนั้นจะถนน ถนนอยู่ตรงโน้นค่ะ มันจะเชื่อมกับตรงนี้เนาะถนน มันก็คือกัดถนนไปเลย เป็นแม่น้ำอีกสายหนึ่งค่ะมันจะมาทางนี้แล้วน้ำมันมาทางนี้แล้วมันไม่ค่อยไปแล้วทางโน้นแม่น้ำวัง ตรงโน้นแม่น้ำวังนะคะตรงโน้น แต่มันไม่ค่อยไปแล้ว มันมาทางนี้แล้วมันเปลี่ยนทิศ แม่น้ำวังเปลี่ยนเส้นทางแล้วค่ะ บ้านวังโพค่ะ เปลี่ยนมาลงไร่ลงนา จริงมันจะไปทางโน้นแม่น้ำวังมันจะไปทางโน้น แต่นี้มันหักศอกมันก็เลยไปไม่ไหวนะมันเยอะมันก็เลยชน ชนผนัง กั้นเนาะผนังแม่น้ำวังคันแม่น้ำวังก็ขาด มันก็มาทะลุถนนถนนนี่ถนนค่ะ ถนนออกวังไค ขาดเป็นแม่น้ำเลย เป็นแม่น้ำอีกสายหนึ่ง ตอนแรกมันก็มานี่แหละค่ะ น้ำมันก็มานี่แหละเนาะ ตอนแรกที่ถ่ายรูป ตอนแรกมันก็มาป่าฝรั่ง ทีนี้มันไปกัดตรงโน้นเยอะ มันเป็นหักศอก มันก็เลยไม่มีตรงนี้ก็เลยหายไปเลย แต่ถนนก็ขาดสองที่เนาะ ที่นี้ตรงนี้ก็ขาด ตรงโน้นก็ขาด เป็นสายแม่น้ำไปเลยค่ะ คลองน้ำเย็นหลังบ้านค่ะ ตรงนี้ ไหลออกตามคลองแล้วค่ะ เมื่อวานไหลเข้าเนาะ เมื่อวานน้ำที่มันแตก มันไหลเข้ายันขึ้น แต่นี่มันเต็มตรงนี้ละ มันเต็มแล้วมันก็ไหลออกละ เมื่อคืนมาตรงนี้ไม่มีน้ำมันยังไหล ไหลจากตรงนี้มานี่ แต่นี่มันเต็มแล้วมันก็ไหลออก แต่ว่าข้างบนที่ว่าข้างๆบ้านป้า Yuphin มันยังไหลไหลอืดขึ้นไปอยู่ค่ะ ตรงแต่ยังไม่ถึงบ้าน ตรงนี้ไหลออกออกตรงนี้ละ คลองน้ำเย็นเนาะ โหไหลออกนี่ละ ไหลออกนี่ละ
วันเป็นยังไงบ้างนาตะพู
เต็มไปหมดเลยค่ะ
ไหลล้นลงคลองหมดแล้ว แล้ววานมันไหลกลับเข้าไปเนี่ย
หมดเลย ยูขึ้นไปติดจะติดบ้านอยู่แล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้า Yuphin ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ